ยินดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา จุดหมายปลายทางของคนรักรถตัวจริง ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์รถ SUV และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการขับขี่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปีนี้ นั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2025 Toyota Fortuner ปี 2025 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ และต้องบอกเลยว่ามันดียิ่งกว่าที่เราคาดหวังไว้จริงๆ ยังคงสืบทอดความแข็งแกร่งทนทานแต่ครั้งนี้เพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน แค่เพียงเห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ใหญ่ขึ้นดูบึกบึนยิ่งกว่าเดิมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์คมชัดเฉียบคมรับกับเส้นสายตัวถังที่ดูดุดันและทรงพลัง เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่พร้อมบังโคลนที่ออกแบบให้ดูแข็งแรง ยิ่งทำให้ Fortuner รุ่นนี้มีบุคลิกที่โดดเด่นทะมัดทะแมงแต่ก็หรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พอเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุภายในถูกยกระดับให้มีคุณภาพสูงขึ้น แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมแถบวัสดุตกแต่งแบบ soft touch เบาะนั่งปรับปรุงใหม่ให้นุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดีขึ้นทั้งแถวหน้าและแถวหลัง หน้าจอกลางระบบ Infotainment ขยายขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอย่างเต็มรูปแบบมาพร้อมหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มระบบ และไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ที่ช่วยยกระดับบรรยากาศในห้องโดยสารให้ดูหรูหราแบบรถระดับพรีเมียม ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Fortuner ปี 2025 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเช่นเคย โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงบิดสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้นนอกจากนี้ในบางตลาดยังมีตัวเลือกระบบ Mild Hybrid ที่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเพิ่มสมรรถนะและลดการปล่อยไอเสีย โดยไม่ลดทอนสมรรถนะการขับขี่แบบดั้งเดิมของ Fortuner เลยแม้แต่น้อย เรื่องความปลอดภัยก็ได้รับการยกระดับอย่างจริงจัง Toyota Fortuner 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดซึ่งรวมฟังก์ชันสำคัญๆอย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาเวอร์ชันใหม่ภาพคมชัดและครอบคลุมยิ่งขึ้นช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Fortuner ปีนี้คือชุดแต่งสำหรับสายออฟโรดตัวจริง มาพร้อมระบบ Multi Terrain Select ที่สามารถปรับการทำงานของรถตามสภาพพื้นผิว เช่นหินโคลนทรายหรือหิมะและยังมีชุดกันกระแทกใต้ท้องรถแบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนทาน พร้อมโช้คอัพพิเศษที่ดูดซับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะบุกป่าฝ่าดงแค่ไหน Fortuner ใหม่คันนี้ก็พร้อมลุยไปกับคุณได้อย่างมั่นใจ ในการขับขี่จริง Toyota Fortuner 2025 ให้ความรู้สึกแน่นหนึบและมั่นคงกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่ตอบสนองได้ทั้งความนุ่มสบายในการเดินทางไกล และความแข็งแกร่งในเส้นทางทุรกันดาร บวกกับการปรับเสียงรบกวนในห้องโดยสารให้น้อยลง ทำให้การขับขี่เงียบและสบายขึ้นอีกระดับ โดยสรุปแล้ว Toyota Fortuner 2025 คือ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัวที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ แข็งแรงพอสำหรับสายลุยหรูหราพอสำหรับใช้ในเมือง และอัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่นี้คิดว่าจะเลือกมันไหมถ้าเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ